You in the middle. You in the middle.
สวัสดีครับวันนี้พบกับผมช่องตัวปั่นสายปั่น Channel นะครับวันนี้มาอยู่ในค่าย MVP88 นะครับวันนี้มาอยู่ในเกม อะไรครับเนี่ย กิเลนนะครับ มีมังกรด้วยนะครับโอเคครับวันนี้เราจะมาเล่น free spin นะครับด้วยทุน 500นะครับมันจะเป็นยังไงครับมาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับผมจัดไปแล้วนะครับมาครับ มาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ ทุน500นะครับ จะได้โอ้บวกโอ้โหครับ จัดมาครับจัดมาครับ คูณหนึ่งด้วยนะครับ เริ่มไปเลยครับมาครับ อย่ารอช้าครับโอ้โห มาอีกหนึ่งครับ free spin เพิ่มนะครับ เราจะบวกเท่าไหร่ครับ ลุ้นไปพร้อมๆกันเลยนะครับมาครับ มาไหมหนูมาไหม มาไหมโอ้โห แต้มเดียวก็ยังเอานะครับ มาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆ มาไหมไม่มาโอ้โห free spin มาอีกหนึ่งครับ มาเรื่อยๆเลยนะครับ มาไหม มาลุ้นไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ปั๊บ20นะครับ มาไหมเข้าไหมครับ ไม่เข้านะครับ ได้เท่าไหร่โอ้โหมันจะหมดแล้วแล้วยังไม่เข้าเลยนะครับ มาอีกไหมครับ ไม่เข้าเลยนะครับ มาครับ157นะครับ รางวัลก้อนโตเลยนะครับ จัดไปครับจัดไป รางวัลรวมได้เท่าไหร่ครับ โอ้โหไม่คุ้มเลยนะครับ งั้นเราจะมาปรับ bet เล่นโหมด auto ดีกว่าครับ โหมด auto ไปเลยนะครับ อย่าไปรอครับ ไม่คุ้มแน่นอนครับอย่างนี้ แต่เราไม่ยอมนะครับเราจะปั่นไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะหมดเลยนะครับ ปั่นอย่างเดียวเลยครับปั่นไปเรื่อยๆเลยนะครับ มาแล้วครับ เริ่มมาแล้วครับ มาเรื่อยๆมาอีกแล้วครับโอ้โหบวกมาแล้วนะครับบวกมาแล้ว มาอีกแล้วครับ มาอีกไหมครับ ต้องการอีกหนึ่งตัว สองตัวสามตัวมาอีกแล้ว มาอีกไหม จะมาอีกไหม โอ้โหไม่มาครับ ได้แล้วครับรางวัลก้อนโตครับ เราจะรอครับ เผื่อมันจะเข้า free spin ให้เราอีกนะครับ เรายังมีทุนอยู่อีก400กว่านะครับ มาเรื่อยๆครับมันมาเรื่อยๆครับ มาเยอะ ไม่มา ได้แค่เกือบครับแต่ไม่ได้ครับ อย่าไปรอช้า หมุนไปเรื่อยๆแล้วไปเรื่อยๆมาไหม มาอีกไหมครับ มาอีกไหม มาไหมครับมาไหมครับ ปั๊บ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 โอ้โหครับจัดไปครับมาครับ เข้า free spin นะครับโอ้โห มาแล้วครับมาแล้วแก้วตานะครับมาแล้วแก้วตา อย่าไปรอช้า เข้า free spin ครับ12 free spin หรือเปล่าเมื่อกี้เนี่ย ดูไม่ทันนะครับ ไปเรื่อยๆเลยนะครับจะเข้าไปครับโอ้โห free spin มาอีกหนึ่งนะครับ คูณ2แล้วนะครับคูณ3แล้วนะครับ ไปเรื่อยๆครับ โอ้โห free spin มาอีกหนึ่งครับ มาอีกไหมโอ้โหมาเลยครับ คูณ5แล้วนะครับคูณ5แล้ว เป็นยังไงครับเป็นยังไง จัดไปครับเลข11ครั้งนะครับ คูณ6นะครับ มาครับ โอ้โหบวกไปเรื่อยๆครับ มาไหมคูณ7มาไหมโอ้โหมาครับมาครับ มาอีกไหมโอ้โหคูณ8ไปเรื่อยๆเลยนะครับ จัดหนักโอ้โหคูณนี้คูณ9จัดไปครับ540นะครับ โอ้โหรางวัลก้อนโตครับเท่าไหรครับ714นะครับ ปั๊บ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  ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ และอย่าไปรอช้าครับเราต้องลุ้นแบบ ให้มันเต็มสเต็ปครับ ทุนเรา500บวกมา 1,200 1,300 มานะครับ มาเรื่อยๆครับคูณ12คูณ13มาแล้วไปเรื่อยๆโอ้โหเหลืออีก5ครั้งนะครับคูณ13แล้ว โอ้ได้มาหนักไหมครับรอบนี้ไปเรื่อยๆครับ จะหนักหรือไม่หนักครับ ไม่เข้า เข้าไม่เข้า ไม่เข้านะครับเข้าอีกไหมครับ ไม่เข้าครับมาอีกไหมมาอีกไหม ไม่มารอบสุดท้ายเป็นไงเป็นยังไง โอ้โหมาอีก112มาอีกไหมโอ้โหมาอีกแล้วครับ 1,400ครับ มาอีกไหมมาอีก โอ้โห64มาอีกไหม ไม่มานะครับ โอ้โหจัดไปครับจัดไป รางวัลรวมเราจะได้ครับโอ้โห2,900นะครับ รางวัลรวมนะครับ ปั่นไปอีกครับปั่นไปเรื่อยๆนะครับมันจะหมดเอาแค่หมดนี้แหละครับ9ครั้งนะครับ ไม่เข้าเลยครับ9ครั้งไม่มีโดนเลยนะครับ โอเคครับ งั้นมันจะจบแค่นี้นะครับผมขอจบแค่นี้นะครับโอเคครับเดี๋ยวมันจะดึงเราหมดนะครับโอเคครับครับขอบคุณครับ